สวัสดีค่ะครีมนะคะ ก็ปกตินะคะครีมเป็นคนที่ไม่กินกาแฟแล้วก็แอนตี้มากๆสมัยเรียนคือเพื่อนกินกันคือไม่กินเพราะว่าปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยมีพี่แนะนำมาดูแบบอวบขึ้นนะลองเอาไปกินตอนแรกก็แบบไม่เชื่อ แล้วพอลองเอาไปกินทุกคนไม่ถึง1 เดือนดูดิกางเกงตัวเนี้ยครีมเคยแบบรูดซิปไม่ได้ ตอนนี้คือมันหลวมมากเอวนะคะ จากประมาณ 28 29 นะคะ เมื่อวานแอบเข้าๆเหลือประมาณ 25 26 แล้วน้ำหนักหายไป 4 เกือบ 5 กิโล มันกินง่ายจากที่เราเคยคิดว่ามันจะปวดหัว มันจะนอนไม่หลับใจสั่น ไม่มีปัญหานั้นเลย มันแค่มีความรู้สึกไม่อยากกินอะไร วันหนึ่งคิมกินแบบ น้อยมากๆ ตื่นมากินเลย1ซอง25 แคล พอมันไม่หิวอะตกบ่ายอะกินอีกซองหนึ่งเท่ากับวันหนึ่งคิมกินแบบ 50 แคล แคลน้อยกว่าไข่ต้มอะมีแต่ตัวที่ช่วยลดน้ำหนักกินกาแฟแล้วท้องผูกตัวนี้ไม่ท้องผูกนะคะ เพราะว่ามีไฟเบอร์นะคะ ที่จะช่วยขับถ่ายดีทุกวันค่ะ แนะนำเลยค่ะตัวนี้ดีมากๆ